ทำไม 15 Pro กับ 15 Pro Max มือ 2 พี่ตั้มกับทีมงานถึงไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเลยครับ หลักๆเลยนะ คือมันร้อนมากครับ มันร้อนขนาดไหน มันร้อนขนาดที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไปถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอกลางแจ้งสักแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาเลยว่า overheat แล้วก็ให้หยุดการทำงานลง อย่างล่าสุดที่ผมไป test มากับทีมงาน 15 Pro ถ่ายวิดีโอกลางแจ้งไม่ถึง 3 นาทีครับ ตัดหรือเป็น 15 Pro Max ก็ได้อะไม่ถึง 6 นาทีตัดก็เลยไม่ค่อยแนะนำสำหรับเมืองร้อนอย่างบ้านเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้งานกับมันจริงๆอะครับผมก็จะแนะนำ trick อยู่ 2-3 อย่างแล้วกันเนาะ1อย่าซื้อความจุ 128 15 Pro ยังมีความจุ 128 อยู่หลีกเลี่ยงซะ 2 พยายามหาเคสที่มันระบายอากาศดีๆ อาจจะเป็นเคสที่มันเจาะรูเยอะๆ หรือถอดเคสไปเลยก็ได้ หรือใส่เคสบางๆก็ได้ หรือถ้าดีกว่านั้นคือหาพัดลมอะไรความร้อนมาแปะให้มันก็ได้ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ถือว่าดีมาก แล้วก็สุดท้ายอย่าไปใช้งานอะไรกับมันหนักๆนานๆ อย่างเช่นแบบถ่ายวิดีโอ 4K คุณก็ถ่ายสัก 3 นาทีหยุดอะหรือแบบถ่ายหยุดๆอะหรืออย่าใช้แสงสว่างหน้าจอเยอะๆกลางแจ้งอะซึ่งพอผมเล่าถึงเนี้ยเชื่อมันก็จะแบบเอ้าแล้วเราซื้อมือถือมาทำไมกันทำไมเราต้องมานั่งหวาดระแวงขนาดนี้ใช่ปะนั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาด้วยว่าเอ้ยมันใช้งานดีนะ แต่ว่าคุณจะต้องเข้าใจมันนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องแบบเหนื่อยกับมันนิดนึงซึ่งราคาที่คุณจ่ายไปมันค่อนข้างสูงแล้วก็คุณเพิ่มตังค์อีกนิดนึงไปซีรีส์ของ 16 อาจจะดีกว่านี้มากๆก็ได้ หรือไม่ก็ไปหามือถือตัวอื่นใช้มันก็จะอุ่นใจกว่านี้มากๆก็เป็นที่มาด้วยว่าทำไมถึงไม่ค่อยแนะนำ iPhone 15 Pro กับ 15 Pro Max